นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณเวียงจันทน์ได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านดอกเตอร์กองแก้วไสสงครามเจ้าแขวงบริคำไซเพื่อแนะนำตัวและก็หารือแนวทางการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและก็ลาวผ่านความร่วมมือระหว่างจังหวัดตามแนวชายแดนโดยทั้งสองฝ่ายได้หารือประเด็นต่างๆเช่นความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซการส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวเพื่อสนับสนุนปีการท่องเที่ยวลาว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และภายหลังการเปิดใช้สะพานมิตรภาพการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนการดูแลนักลงทุนไทยและบุคคลสัญชาติไทยในแขวงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะปัญหายาเสพติด หลังจากนั้นครับท่านเอกอัครราชทูตไทยณเวียงจันทน์ก็ได้เข้าเยี่ยมโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซโดยมีท่านไหลทองผมมวงศ์ผู้จัดการโครงการและคณะให้การต้อนรับและบรรยายสรุปตามแผนงานปัจจุบันครับคาดว่าโครงการนี้จะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสามารถเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสปป.ลาวและก็ไทยโดยเฉพาะการเชื่อมโยงการค้าการลงทุนการขนส่งการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระดับประชาชนระหว่างทั้งสองฝั่งโขงอย่างมีนัยสำคัญครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทน์